สวัสดีทุกคนที่น่ารัก ที่ติดตามพระแก้วฟ้า วันนี้พระแก้วฟ้าจะมาประมูล พระ เหรียญหลวงปู่ผางรุ่นแรก บล็อกสระเอ พร้อมด้วยสร้อยคอ ทองคำ หนัก1 บาท 1 เส้นนะครับ เรามาดูกันเลยนะ เหรียญหลวงปู่ผางรุ่นแรกสระเอนะครับ พร้อมเลี่ยมทอง พร้อมสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทนะครับ เปิดประมูล ในราคาที่ แบ่งปันนะครับ เปิดประมูลราคา 85,000 บาทนะครับ เคาะขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับ พระสวยพระแท้พระดี ทองคำทองแท้นะครับ พระสวยนะครับแล้วก็พระสวย พระดีพระแท้ สภาพนี้ก็หายากนะหายากพอสมควรนะครับ เปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 85,000 บาท พร้อมสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทนะครับ ถ้าใครประมูลได้ก็จะได้พระสมเด็จหลวงปู่ผาง1องค์นะครับ แก้วฟ้าจะให้อีก1องค์ สมเด็จหลวงปู่ผางนะครับ รุ่นแรก ปี 2514 นะครับ เฉพาะสมเด็จหลวงปู่ผางก็ ประมาณ 3-4 พันนะครับ รุ่นแรกนี่นะครับ แต่ว่าพระแก้วฟ้าจะให้ เป็นที่ระลึก1องค์นะครับ ถ้าใครประมูลเหรียญ ถ้าใครประมูลได้นะครับ ถ้าใครประมูลเหรียญสระเอได้นะครับ อันนี้ ทั้งพระทั้งสร้อยนะครับ เปิดประมูลที่ 85,000 บาทนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็ทองแท้นะครับ สวยมากเลยนะครับ คือว่าพร้อมขึ้นคอเลยนะครับ ได้ไปคือพร้อมไปขึ้นคอเลยนะครับ อาราธนาขึ้นคอเลยนะครับ สะพระสวยนะครับ หายากนะครับ ถ้าสนใจปิดด่วนก็ 100,000 บาทนะครับ ปิดด่วนเลยนะครับ พร้อมทั้งพระทั้งทองนะครับ ปิดด่วน 100,000 บาทนะครับ หลวงพ่อเพิ่ม อันนี้ก็เหรียญนำโชคหลวงปู่ผางนะครับ อันนี้ก็เจ้าคุณนอ นี่ก็ในหลวงนะครับอันนี้ก็ในหลวง อันนี้ก็เหรียญดงเคงนะครับ บล็อกลึกนะครับ สภาพก็โอเคนะครับสวย ก็สวยอยู่นะครับ อยู่ใต้ฐานตรงคำว่าวัดก็จะมีก้อนเมฆนะครับเป็นก้อนเมฆนะ เป็นบล็อกลึกนะครับ อันนี้เหรียญ ดงเคงบล็อกลึกนะครับ